สวัสดีครับ วันนี้จะมา Review เครื่องตัดองศา หรือว่าแท่นตัดองศานะครับ ตัวนี้สั่งซื้อจากแหล่ง ขายสินค้าออนไลน์เช่นเดิมนะครับ เพื่อนำมาใช้ในการ ตัดองศา จำพวก ที่เป็นคิ้วขอบนะครับ หรือว่าเป็นบัวนะครับ บัวพื้น บัวฝ้า บัวหน้าต่างนะครับ ที่เป็นไม้เทียม ครับ หรือว่าที่เป็นไม้ก็ได้นะครับตัวนี้ก็สั่งซื้อมาไว้นานแล้วครับ แต่ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ เปิดดูเฉยๆนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูข้างในนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ซึ่งข้างในก็จะมีแน่นอนครับ คือ คู่มือนะครับ คู่มือการใช้งานหนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็จะให้ ถุงนะครับ ถุงนี้เป็นถุงสำหรับ ใส่ขี้เลื่อยนะครับ สำหรับถุงใส่ขี้เลื่อยนี้ก็จะมีท่อ ให้สวมอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งในถุงนี้จะเป็นสปริง วงกลมนะครับ ไปสวมกับท่ออีกทีหนึ่ง เรามาดูตัวเครื่องที่อยู่ภายในกล่องนะครับ เป็นสีส้มด้านๆนะครับ อ่าก็เดี๋ยวจะให้ดูว่า เป็นยังไงบ้าง มีอะไรมาเพิ่มไหมนะครับ ภายในกล่องก็จะมีท่อนะครับกับ ประแจนะครับ ตัวนี้เป็น ประแจที่แถมมาสำหรับขันน็อตต่างๆ แล้วก็จะมีท่อนะครับ เป็นท่อของขี้เลื่อยที่เอาไปสวมกับถุง เมื่อก่อนหน้านี้นะครับ อีกทีหนึ่ง นะครับ ตัวเครื่องรวมๆก็จะเป็นพลาสติก สีส้มนะครับ นะ ก็เป็นสีส้มด้าน นะครับ เป็นสีจืดๆยังไงไม่รู้นะครับ เป็น สงสัยก็จะออกแบบมาอย่างนี้เป็นน่าจะเป็นพลาสติก ทนไฟนะครับ ก็ตัวเครื่องก็จะมีแท่นที่สามารถปรับองศาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตหรือว่าทดลองตัดให้ดูนะครับ ว่าจะตัดได้ไหม เดี๋ยวจะมาทดลองตัดดูนะครับ ตัวนี้เป็น บัวพื้นนะครับ ขนาด ประมาณสิบเซนติเมตรนะครับ อันนี้เพิ่งเคยใช้เหมือนกันนะครับ ต้องวางองศา ให้ได้นะครับให้ได้แนวระนาบไม่งั้นเวลาเราตัดมันก็จะ ไม่ได้ฉากนะครับ ที่จริงการตัดก็ตัดเร็วกว่านี้นะครับ อันนี้ก็ ลองตัดช้าๆให้ดูนะครับ ถ้าเราตัดช้ามันก็จะ ร้อนนะครับ เปื่อยเพราะว่ามันเป็นพลาสติก นะครับ อันนี้ก็ตัดออกมา เป็น สี่สิบห้า องศานะครับ มุม สี่สิบห้า องศา เพื่อที่จะเข้ามุม ตามเสาตามมุมต่างๆนะครับ ก็ถือว่างาน ตัดออกมาได้ดีนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูงาน นะครับที่ ทำเสร็จแล้ว อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นงานที่ ทำเสร็จแล้วนะครับเป็นการติดบัวพื้นนะครับ ก็มีทั้งบัวพื้นมีทั้งขอบนะครับที่เป็นขอบเสานะครับ แล้วแต่เราจะทำลวดลายอะไรยังไงนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบการ รีวิวไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe เพื่อ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆที่จะทำขึ้นสำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ